บอกตามตรงนี้ว่าเรื่องนี้นะตั้งแต่ประกาศว่าจะมีคนแสดงเนี่ยผมง้างตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วหากเรื่องนี้ดีก็จะชมไม่ดี เละแน่ๆถ้าผมทำคลิปรีวิวนะเพราะว่าภาพจำหนังที่ดัดแปลงจากการ์ตูนเนี่ยสำหรับผมอ่ะมันเละเทะหลายเรื่องเลยเรื่องล่าสุดเซนเตย่าก็ไม่อยากจะพูดถึงและผมก็เป็นคนที่ติดตาม one piece เนี่ยมานานและมีมังงะทุกเล่มอาจจะไม่ได้ดูอนิเมะทุกตอนในช่วงนี้หรือมี figure แบบมากมาย one piece นี่ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าทำเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยมันจะออกมาดีได้ยังไงเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยหลายส่วนมากที่ทำให้ผมคิดอย่างนั้นอ่ะแต่มาในวันนี้ผมชอบมากสวัสดีครับผมซิกวันนี้ผมจะมารีวิว One Piece Live Action หรือ One Piece Netflix นั่นแหละ บวก มีสปอยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมแนะนำว่าให้ปิดคลิปไปก่อนแต่ผมก็คิดว่า คนที่ดูเรื่องนี้นะก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่มังงะอนิเมะแล้วอะ ผมก็เลยทำคลิปแบบนี้ออกมาเลยไง รีวิวโดยภาพรวมมันเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่า ดีเป็นอันดับสองที่ผมเคยดูมานะอันดับหนึ่งเคนชินอันดับสามเดธโน้ต มันเป็นอันดับสองที่โคตรน่าภาคภูมิใจเลยเว้ยเพราะว่าเคนชินอ่ะมันเป็น live action ก็จริงแต่ความเป็นแฟนตาซีอ่ะมันน้อยกว่าเรื่อง one piece เนี่ย มากๆมากๆถึงมันจะไม่โดนใจผมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มีหลายส่วนคือแบบ เคารพต้นฉบับเคารพสิ่งที่ผมชอบในมังงะน่ะ เอามานำเสนอในรูปแบบคนแสดงเนี่ยได้อย่างโดนใจผมเว้ยเปิดฉากมาตอนแรกนะไอ้เหี้ยผมแบบ ขนลุกแอบยิ้มเลยแบบว่าเฮ้ย นี่ดิ one piece เดี๋ยวไปดูซ้ำภาคอังกฤษภาคญี่ปุ่นอีกสักสองสามรอบอย่างต่ำนะเพื่อแบบว่าผลักดันไงอยากให้มีภาคต่อเร็วๆต่อไปเป็นการรีวิวแบบว่าเป็นข้อๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะแบ่งเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบก่อนและต่อมาเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบนะแต่เรื่องนี้ผมจะพูดรวมๆเลยว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆคืออะไรและสิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็จะปนๆอยู่ในหัวข้อเดียวกัน อย่างแรกครับ เนื้อเรื่องบท ผมถือว่าทำได้ดีมากนะหลายอย่างคือเคารพต้นฉบับบางจุดคือขัดเกลาให้มันดีขึ้นคมขึ้นแล้วบางอย่างเนี่ยเขาไม่แบบแสดงแสดงออกมาตรงๆอ่ะ เขาแบบเหมือนพูดเป็น Easter egg เชื่อมไปยัง เอส บี เอส ในมังงะด้วยแบบอ่านมังงะมาหลายรอบอย่างผมเนี่ยคือแบบเฮ้ย รู้สึกแบบประทับใจแบบส่วนนี้มากๆเลยอ่ะ แต่ก็มีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่า แอบเล่าเดี๋ยวไปนิดนึงบางช่วงก็แบบแอบอืดไปนิดนึง บางช่วงก็แบบว่าจะตัดสลับไปสลับมาทำไมรู้สึกแบบตอนเนี้ยกำลังบิ้วกลุ่มนี้อยู่แบบบิ้วมากๆนะตัดไปอีกกลุ่มหนึ่งเลยอ่ะคือจังหวะเนี้ยผมรู้สึกว่าทำค่อนข้างได้แย่ช่วงกลางๆเรื่องนะและบทตัวละครฝั่งทหารเรือเนี่ยผมคิดว่าภาคแรกเนี่ยเขาพยายามนำเสนอความคิดของโจรสลัดกับทหารเรือเนี่ยมาพร้อมๆกันเว้ยดันมาแบบว่าเกือบสูสีกันเลยอ่ะ โดยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันแอบเยอะไปแบบเยอะๆเลยอะตัดทอนไปอีกสักครึ่งหนึ่งยังได้อะเพราะว่าผมอยากโฟกัสกลุ่มลูฟี่ไงไอ้พวกคนแต่ละคนที่ค่อยๆมารวมตัวกันเนี่ยแล้วออกทะเลไปแกนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าหลงใหลน่าติดตามสุดๆเลยเว้ยผมอยากไปเห็นพวกกลุ่มลูฟี่มากกว่านี้ต่อไปเป็นด้านงานสร้างนะครับบอกเลยว่าไอ้ส่วนนี้นะ ผมโคตรชอบเลยเว้ยชอบมากกว่าในแอนิเมชันในมังงะอีกอะ ใส่รายละเอียดได้เยอะจริงๆแล้วกล้องก็ถ่ายได้หลายมุมมากถามว่าฉากไหนที่ผมชอบที่สุดนะ ต้องบาลาติเอเลย ผมชอบคนในมังงะในอนิเมะเป็นสิบกว่าเท่าได้อะ มันใส่รายละเอียดใส่อะไรเพิ่มเติมไปเยอะแยะจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยสุดยอดว่ะถ้ามีที่นี่อยู่จริงๆนะผมอยากไปเที่ยวเลยบอกตรงเลยนะต่อมาเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าก็ยังขัดใจอยู่นะในเวอร์ชั่นคนแสดงในด้านงานสร้างคือ แมรี่อ้าปาก <laughs> ยังไงก็ไม่ชินว่ะคือแบบว่าทำไมต้องอ้าปากวะ ในเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้อธิบายนะว่าทำไมแมรี่ต้องอ้าปากจะทำให้เรื่อง one piece มีความ real ความสมจริงขึ้นเหรอเออผมว่าไม่จำเป็นต่อแมรี่นะคือแมรี่มันจะหุบปากก็ได้ผมก็ไม่ว่าหรอกมันจะดีจะดูดีกว่านี้ด้วย ไอ้ความ real เนี่ยไปใส่ที่อื่นก็ได้และที่อื่นที่ผมว่าเนี่ยก็ทำได้ดีมาก ต่อมาคือ makeup ของพวก มนุษย์เงือก อารอนเนี่ย ผมไม่ได้ดูว่าอารอนมันน่ากลัว ผมดูว่าอารอนมันเนี่ย หน้าตามดูน่าขยะแขยงแบบไม่อยากเข้าใกล้มากกว่าไม่ได้ดูหน้าเกรงขามเหมือนน่ากลัวเลยอะพวกทีม makeup ผมยังคิดว่ายังสู้เฮลบอยเวอร์ชันเก่าไม่ได้ที่ทำไอ้ตัวปลานั้นอะ เรื่องส่วนสูงเนี่ยผมไม่ติดแล้วนะเพราะว่ามันใช้มุมกล้องใช้อะไรเนี่ยช่วยได้เยอะเลยหน้าตามันเนี่ยคือแบบหัวโตกว่าตัวมันดูแบบแปลกๆไงไม่รู้อะมันเหมือนแบบฉลามแบบขาดสารอาหารแปลกๆอะเหมือนฉลามพิการอะ เท่าที่ผมดูนะนักแสดงอารอนเนี่ยเขาแสดงแบบสุดความสามารถแล้วอะแต่เอาจริงๆนะถ้า makeup ดีแล้วเอาตัวคนใหญ่ๆเนี่ยมาเล่นเป็นอารอนเนี่ย มันก็ดูน่ากลัวน่าเกรงขามแล้วอารอนในมังงะในเมะเนี่ยมันไม่พูดมากขนาดนี้เว้ยแล้วมันจะแบบว่าเหมือนคนที่นั่งเฉยๆอ่ะก็ยังดูน่ากลัวเลยอ่ะในความคิดผมอารอนในภาคแรกเนี่ยมีตรงมิติอะไรมันไม่ค่อยมีอ่ะพอมาในฉบับของคนแสดงเหมือนเขาพยายามสร้างเหตุผลสร้างมิติให้ตัวละครอารอนเนี่ยมากยิ่งขึ้นถึงใช้นักแสดงแบบนี้นะ ถือว่าดีไหมก็ดีอย่างเสียอย่างสำหรับผมอ่ะต่อมาคือความ real ครับจุดนี้คือผมไม่มีอะไรจะติในความ real ของ one pieceคนแสดงเขาทำความ real เนี่ย ให้มันดูจับต้องได้มากขึ้นให้มันดูสมจริงได้มากขึ้นให้ตัวละครเนี่ยมันดูเป็นคนได้มากขึ้นทำให้บางช่วงของซีรีส์เนี่ย เราไม่ใช่แค่ต้องดูอะเราต้องคิดตามไปด้วยว่ายังไงมันถูกยังไงมันผิดหรือทำให้เราเกิดคำถามในใจเราว่าเราอะควรจะยืนอยู่จุดไหนระหว่างตัวละครนี้หรือตัวละครนี้ตัวไหนถูกตัวไหนผิดและเราเนี่ยจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนั้นเหมือนตัวละครนี้ไหมหรือไม่เหมือนตัวละครนี้ และอีกส่วนของความเลียวที่ทำให้ผมประทับใจสุดๆนะนั่นคือความชั่วร้ายของโจรสลัดครับ ในเรื่อง one piece นะตอนต้นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นพวกโจรสลัดเนี่ยทำอะไรมากมายอ่ะ <laughs> ลูฟี่ที่ดูเป็นคนดีมากกว่าเป็นโจรสลัด ซึ่ง คำว่าโจรสลัดเนี่ยมันดูแบบพวกชั่วร้ายใช่ปะ บอกเลยว่าฉากเปิดตัวของบากี้เวอร์ชันเนี้ย ผมโคตรชอบชอบยิ่งกว่าในการ์ตูนในมังงะอีกอะ หรือเปิดตัวความคิดชั่วร้ายของคุโรเนี่ย ที่มันดูแบบ ชั่วสุดๆจริงๆอะต่อมาครับคือฉากแอคชั่นผมมองว่ามันอาจจะไม่ดีมากแต่มันก็โอเคสำหรับผมนะฉากแอคชั่นในเรื่องนี้นะ สำหรับผมหัวใจหลักๆของเรื่อง one piece คือผจญภัยแฟนตาซี ตัวละครโดดเด่นสามคือแอคชั่น นี่แหละคือสามสิ่งที่ผมจดจำในเรื่องนี้แบบสุดๆนะเป็นสามแกนหลักที่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้โคตรมีเสน่ห์เลยเว้ย ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำได้แบบสุดๆน่ะ ผมว่าเรื่องนี้คงพังและจุดเนี้ยคือจุดที่ผมกลัวมากแอคชั่นอย่างเดียวแล้วก็ถือว่ายากแล้วนะแบบจับดาบฟันกันหรือจัดคิวจัดอะไรแบบต่อสู้กันเนี่ยผมว่ามันก็ยากแล้วแต่ใส่ความเป็นแฟนตาซีใส่ความแบบขี้โม้ไปเนี่ย ให้ดูแบบไม่เลอะเทอะเกินไปเนี่ยผมมองว่ายากยิ่งกว่าอีก ผมก็เลยมีความคิดว่าหากคุณทำดีไม่ได้แล้วอ่ะคุณอย่าคิดจะทำเรื่องนี้เลย ไม่อาจถึงแปดแต่ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดจุดห้าเต็มสิบผมให้ประมาณเนี้ยฉากแอคชั่นนะ ไอฉากแอคชั่นที่ผมชอบที่สุดในเวอร์ชันนี้นะ น่าจะเป็นฉากที่เปิดตัวมีฮอคอ่ะ เชี่ยโคตรเท่แบบ สุดๆอ่ะ ขนลุกอ่ะ <laughs> บอกเลยแค่เนี้ย แล้วฉากที่ผมรู้สึกว่าง่อยที่สุดนั้นน่าจะเป็นฉากที่ ลูฟี่สู้กับพวกอารอนอ่ะ ผมคิดว่าฉากเนี้ยน่าจะเป็นฉากที่แบบสุดๆของสุดๆก่อนที่มันจะสุดอ่ะ มันมีบางช่วงที่แบบว่าไอ้เชี่ยคุยกันทำไมวะ คุยกันเยอะแยะเลยเว้ย คือมึงจะสู้กันหรือจะคุยกันเนี่ย คุยมากกว่าสู้อ่ะ <laughs> แอบรู้สึกอย่างนั้นนะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผิดหวังในฉากเนี้ยพอสมควรเลย ต่อไปเป็นด้านตัวละครนักแสดงครับ ไอ้อิโนกิโกดอยเนี่ย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่เขารับบทเป็นพระเอกบทแบบใหญ่ๆสุดๆนะ ผมคิดว่าฝีมือการแสดงเขานะ ใช้ได้ ไม่ขี้เหร่เลยครับ ผมขัดใจตรงบทเขามากกว่าที่ผมรู้สึกว่าบทเขาแบบ ค่อนข้างน้อยและรู้สึกว่ายังไม่ค่อยผลักดันตัวมังกี้ดีลูฟี่เนี่ยเท่าไหร่เลยและลูฟี่ในเวอร์ชันนี้นะผมรู้สึกว่ามันแอบฉลาดเกินไปอ่ะเกินไปกว่าลูฟี่ในมังงะหรืออนิเมะที่เคยดูอ่ะคือบางจังหวะบางช่วงนะผมคิดว่าเฮ้ยมึงไม่ใช่ลูฟี่แล้วอ่ะ ต่อไปคือโซโลแมคเคนยูคนเนี้ย ตัวแบกของจริงบอกเลยแสดงดีมากฉากแอคชั่นด้วยดาบไม่ติดอะไรสำหรับผมเลยเอาจริงๆนะผมแอบง้างหมัดจะตับแมคเคนยูตั้งแต่เซนเซย่าแล้วเคยบทเรื่องนั้นอ่ะ ไม่อยากจะจำเลยอ่ะแต่พอมาบทเรื่องนี้นะโอเคแมคเคนยูนายแก้ตัวได้เว้ยเราชอบนายมากในเวอร์ชันนี้สุดๆเลยอ่ะไม่ต้องพูดอะไรมากต่อมาคือนามิเอมิลี่รัตเป็นคนแสดงนี่คืออีกคนที่ผมรู้สึกว่าแบกเรื่องนี้ไว้ การแสดงอารมณ์การแสดงความคิดของนางเนี่ย ที่ไม่ต้องพูดออกมาตรงๆอ่ะแต่เรารู้สึกรู้สึกได้ว่า ผู้หญิงคนนี้เจ็บปวด ผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรบางอย่าง ผู้หญิงคนนี้พยายามจะสื่อสารอะไรกับเราเนี่ย นางไม่ต้องพูดอะแต่ผมรู้สึกว่าการแสดงอารมณ์ของนางท่าทางของนางเนี่ย มันชัดเจนแล้วอะว่าตัวละครเนี่ย มีความซับซ้อนด้านอารมณ์อะมากแค่ไหนต้องผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยเขาแสดงออกมาได้ดีจริงๆอะเอมมิลี่ รัดอะ แล้วบทของนางในเรื่องนะ ก็เคารพต้นฉบับเกือบทั้งหมด ยกเว้นอยู่ฉากหนึ่งคือ นางมีฉากแอคชั่นมากกว่าปกตินิดนึง เป็นเออสาวแกร่งสาวแกร่งก็เออส่วนนี้นะ ผมมองว่าดีด้วยซ้ำ เออดีเลย ผู้หญิงคนเดียวแบบไปปล้นขโมยอะไร กลางทะเลอย่างเงี้ย ต้องมี skill เงี้ยติดตัวบ้างผมมองว่าสมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย ต่อมาครับเจค็อบเล่นเป็นอุซป นักแสดงผมว่าฝีมือการแสดงของเขาอะ พอๆกับโกดอยอะ หรืออาจต่ำกว่านิดนึง ส่วนบทนะ โอ้โหพระเจ้าช่วย เขาตัดตัวละครบางตัวออกไปอะทำให้บทของอุซปเนี่ยมันดูจืดจางไปด้วยอะไม่โดนใจ บอกตามตรงว่าบทอุซปในภาคแรกเนี่ย ยังไม่โดนใจสำหรับผม มันเหมือนเป็นแค่ตัวละครที่วิ่งไปวิ่งมาแค่นั้นอะ ซึ่ง ในมังงะหรือแอนิเมชันเนี่ยในตัวละครเนี่ยจะมีบทบาทที่ผมรู้สึกว่าน่าจดจำได้มากกว่านี้ต่อมาครับทาร์คสกายล่าแสดงเป็นซันจิ ลุคพี่แกนี่คือหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวโคตรได้อะหุ่นล่ำกว่าโซโลอีกการแสดงของพี่แกคนนี้ผมคิดว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยอะแต่บทเขายังไม่ดันเท่าไหร่ในภาคนี้นะ แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบในซันจิเวอร์ชันนี้คือเขามีความ real มากขึ้นอ่ะเขาไม่ทำให้ซันจิเนี่ยกลายเป็นในพวกหื่นกามบ้าแบบผู้หญิงสุดๆเหมือนในเวอร์ชันมังงะหรือแอนิเมชันที่ทำอ่ะเออมันดูเป็นคนดีอ่ะไม่ใช่แบบพวกโรคจิตอย่างนั้นอ่ะ ต่อมาคือโคบี้ผมรู้สึกว่าการแสดงของเขาเนี่ยโอเค อาจจะไม่ดีมากแต่ก็โอเคสำหรับผมและไอตัวโคบี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนโดนผลักดันแบบสุดๆของสุดๆเลยอ่ะ ในมังงะเล่มแรกมาไม่กี่ตอนหายแล้ว แอนิเมชันก็เหมือนกันแต่มาเวอร์ชันนี้ปุ๊บเด่นอ่ะบางจังหวะผมรู้สึกว่าเด่นกว่าลูฟี่อีกและ ผมคิดว่าตัวโคบี้เนี่ยเด่นกว่าตัวอุซปกับซันจิอ่ะ เออมันก็ดีอ่ะดีอย่างหนึ่งแต่ผมก็คิดว่า ตัดบทโคบี้เนี่ยไปสักครึ่งหนึ่งอย่างได้อ่ะต่อมาคือกราฟครับเฮ้ยปู่แกเล่นดีว่ะ คือกราฟเลยอ่ะแต่ไม่ใช่กราฟในแอนิเมชันหรือในมังงะที่แบบรั่วขนาดนั้นนะคือเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าเอออารมณ์ดีแต่เก่งสุดๆเนี่ยเขาแสดงได้ดีมาก บทเขาก็ตามโคบี้มาแหละแต่ผมกลับคิดว่าบทของพี่แกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าโคบี้ว่ะเออดูไม่มากเกินไปเหมือนโคบี้หรือ น้อยเกินไปอ่ะ และมันดีด้วยซ้ำสำหรับผมนะที่เอากราฟมาตอนเนี้ยในความคิดผมอ่ะต่อมาคือแชงที่เล่นโดย เซียนหลัง โอเคนักแสดงผมว่าเล่นดีโอเคอยู่นะบทบางจังหวะก็ดัดแปลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่อะไรขนาดนั้นโดยรวมคือโอเคผ่านแล้วมีฉากแอคชั่นกลุ่มแชงด้วยแบบว่าเฮ้ยว้าวเลยสำหรับผมฉากนั้นอะมากิโนะถ้าพูดถึงแชงต้องมีมากิโนะด้วยและมากิโนะในเวอร์ชันนี้คือฝรั่งว่ะเฮ้ยคนญี่ปุ่นไปไหนหมดอ่ะมีคนเดียวไงวะเฮ้ยไม่เท่าเทียมเลยเว้ย เออเหมือนป้าข้างบ้านเนี่ย <laughs> มากิโนะเวอร์ชันนี้คือมันไม่น่าจดจำอะไรเลยอ่ะมันเหมือนแค่ป้าร้านเหล้าธรรมดาคนหนึ่งแบบเออแอบเสียดายนะอืม เออแอบเสียดายว่ะต่อมาคือมีฮอค นักแสดงเสื้อผ้าหน้าผมผ่านครับเท่เลยผมโคตรชอบเลยผมเป็น main มีฮอคอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบโคตรชอบมีฮอคเวอร์ชันนี้เลยติดอยู่อย่างเดียวคือบทครับ มีฮอคคือเจ็ดเทพโจรสลัดคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกือบจะเก่งที่สุดในเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วอะหรือเก่งที่สุดเลยก็ไม่รู้อะ แต่มันในเวอร์ชันนี้คือ เหมือนเป็นแค่เบเขาอะ เหมือนเป็นลูกไล่ของชาวบ้านเขาอะมีฮอคมันพูดมากขนาดนี้จริงดิมีฮอคเนี่ยมันน่าจะแบบเคร่งขรึมกว่านี้ป่ะมันออกจากเก๊กๆมากกว่านี้อีกหน่อยป่ะ ถ้ามีหลายจังหวะหลายช่วงนั้นที่แบบเหมือนพยายามกดมีฮอคเนี่ยให้ต่ำกว่ากราฟให้ต่ำกว่าแชงแบบชัดๆอะ ทั้งๆที่ในมังงะหรือแอนิเมชันเนี่ยจะบอกว่าแชงกับมีฮอคเนี่ยฝีมือสูสีแต่มาในเวอร์ชันเนี่ย เหมือนจะบอกว่าแชงเนี่ยเก่งกว่ามีฮอคระดับหนึ่งแบบชัดเจนอะส่วนตัวที่ผมชอบมีฮอคมากผมเลยรู้สึกว่าผมไม่ถูกใจบทมีฮอคในเวอร์ชันเนี้ยมากๆแต่ชอบในด้านนักแสดงกับเสื้อผ้าหน้าผมเขา หล่อเฟี้ยวฟ้าวโคตรเท่เลยเปิดฉากเปิดตัวนี่คือแบบต้องไปดูต้องไปดูเลยบอกเลย ต่อมาครับคือบาร์กี้ นี่คือตัวละครที่ผมรู้สึกว่าทำดีกว่าเวอร์ชั่นมังงะอนิเมะแบบว่าสุดๆตัวหนึ่งเลยอะทั้งด้านการแสดงของนักแสดงทั้งด้านบทบาทตัวละครที่ทำให้ไอเนี่ย มันน่ากลัวยังไงมันชั่วร้ายยังไงเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากสำหรับบาร์กี้นะดีกว่าเวอร์ชั่นเก่าแบบโคตรๆเลยต้องบอกว่าสมแล้ว สมแล้วที่เป็นท่านจักรพรรดิบาร์กี้ <laughs> สปอยชิบหายไปวอนหมดอะต่อมาคือคุโรครับการแสดงผมมองว่าโอเคลูกน้องแกอีสองคนก็โอเคฉากแอคชั่นของแกก็โอเค ที่ผมไม่ให้ดีมากหรือแบบชอบสุดๆเพราะว่าไอตอนที่แกโผล่มาเนี่ย รู้สึกว่าแอบยืดและเล่าเรื่องแทรกแบบน่ารำคาญไปหน่อยตอนช่วงเนี้ยต่อมาคืออารอนครับ บอกไปแล้ว <laughs> makeup พังไม่น่าสำหรับผมก็เลยไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่อะดูน่าขยะแขยงมากกว่าข้ามข้ามข้ามต่อไปเป็นเรานักแสดงเด็กที่เล่นเป็นพวกลูฟี่ตอนสมัยเด็กๆเฮ้ยผมว่าเด็กหลายคนที่เล่นดีนะโดยเฉพาะเด็กที่เล่นเป็นนามิเนี่ยถึงอารมณ์ดีผมผมว่าเออน้องเขามีของว่ะต่อมาคือคนที่เล่นเป็นซันจิเฮ้ยโอเคเลยส่วนโซโลคือดั้งจะโด่งไปไหนวะเฮ้ยมึงดูไม่ใช่เด็กญี่ปุ่นอ่ะเป็นเด็กแบบ อะไรเนี่ยลูกครึ่งอเมริกาสกอตแลนด์วะเนี่ยจมูกโคตรใหญ่เลย เอาเอาข้าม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  กุยนะก็ มีมานะ โอเคเลยต่อมาคือตัวประกอบอื่นๆนะพวก ตัวแบบเออผมมาแวบๆพูดถึงนิดนิดหน่อยหรือเดินผ่านฉากเนี่ยจะเป็นแบบว่าอีตาเอกบ้างเนี่ย ผมมองว่าดีเลยแหละการเล่ามันจำกัดไงบางตัวละครคือไม่สามารถโผล่มาเต็มๆได้ก็ มาประมาณนี้แล้วกันเออลืมพูดถึงตัวหนึ่งเฮเมโป <laughs> ไอตัวนี้ผมว่าฮากว่าอุซปอีกอะรออุซปแก้ตัวใหม่ในซีซั่นสองแล้วกันนะ ขอให้มี โอเคนะ ขอให้มีเลย ขอร้องแหละ ไปดูซ้ำเยอะๆแล้วกัน ดูวนๆไป ต่อมาผมขอพูดถึงตัวละครที่โดนตัดทิ้งบ้างนะ หลายตัวมาก หลายตัวที่ผมคิดว่าผมน่าจะทำคลิปแยก และบทบางตัวละครนี่คือ มีผลต่ออนาคตแบบพอสมควรเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ผมชอบมาก อาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆแต่ชอบมาก ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูก่อนก็ได้ ชอบไม่ชอบตรงไหนก็ลองมาคุยกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ บาย